可以看到你的牌了哦。
อ่ะโอเคท่านผู้ชมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับยองเองในช่องโคตรหยองนะวันนี้เราอยู่กับ
快点吧，我等的花都谢了。
ยูทเพื่อนผมเองนะครับผมมานะคนที่บอกว่าเดี๋ยวจะให้เขามาเอ่อทำคลิปในช่องผมด้วยอยู่ในไม่ใช่ช่องหลักนะเป็นช่องหยองทุบโต๊ะนะเพราะว่าหลายคนอยากแบบบอกว่าแบบหยองทำทำทุบโต๊ะน้อยมากเลยนะครับผมก็เลยอาจจะให้เพื่อนมา
好歹让我吃一个嘛。
ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันถ้าถ้าจะชอบเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงรอดูถ้าชอบไม่ชอบยังไงค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าผมก็จะทำป่าปลายนะเพราะว่าเนี่ยอย่างทุกวันเนี้ยโอ้โหผ่านไปอาทิตย์สองอาทิตย์ผมทำหยองทุบโต๊ะคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหลายคนก็แบบรอนะครับผมเดี๋ยวว่ากันนะกันนะยุทธนี้เพื่อนผม
大家小心，我听牌了。
没事，快点打噻。
ฝากมานะครับผมจัดไปแล้วสองหมื่นนะ อ่ะจัดไปครับพี่ชัย ทุนสองหมื่น บาทเขาบอกว่าเบ็ดร้อยเนาะ
嘿嘿，礼品哦。
อ่ะลองดูนะครับ <coughs> ก็เป็น เอ่อ
二条，
เพื่อนสนิทกันเองนะครับผมนะ ว่ากันไปเดี๋ยวว่ากันนะครับเดี๋ยวได้รู้จักแน่นอนนะครับในช่องโคตรเออไม่ใช่โคตรหยองตัวจริงเสียงจริงอ่ะ
东园一点红，
หรือคอนเทนต์หยองทุบโต๊ะนั่นแหละเดี๋ยวเราจะอาจจะให้เพื่อนมา ทำคลิปลงในช่องนั้นให้นะครับท่านผู้ชมนะครับเผื่อท่านผู้ชมหลายคนแบบอยากดู
五条，
เอ่อปั่นบาร์บ่อยๆขึ้นนะครับผมซึ่งผมไม่ค่อยมีเวลาทำให้ดูเลยนะครับเอ่ออาทิตย์หนึ่งโผล่มาคลิปนึง
五条，
หรือแม้กระทั่งสองอาทิตย์หรือเป็นเดือนนู่นนะโผล่มาคลิปหนึ่งนะผู้ชมนะมันนานมากเลยนะผู้ชม
东园一点红，
นะครับ ก็ เอาไว้แบบว่ามีคนมาทำแทรกให้ก็ดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวส่วนผมก็ ทำอยู่นะครับผมก็จะทำแทรกลงไปในช่องนั่นแหละเออท่านผู้ชมก็สังเกตจากชื่อคลิปหรือหน้าปกแล้วกันถ้าเป็นเป็นรูปผมก็คือผมเล่นนะถ้าเป็นเป็นรูปเพื่อนผมก็คือเพื่อนผมเล่นอะไรอย่างนี้นะว่ากันไปนะครับแต่หลายคนบอกให้น้องสาวให้พี่สาวหรือว่าให้พ่อมาเล่นเนี่ยอันนี้อันนี้คือ
东园一点红，东园一点红，五条，五条。
<laughs> คือเป็นเกินเกินกว่า เกินกว่าที่จะกำหนดควบคุมได้นะเพราะคนเหล่านี้เขาแล้วแต่เขาจะอยากเล่นไงเขาไม่ได้อยากเล่นตลอดนะอย่างสาวเขาก็ไม่ได้อยากเล่นตลอดคุณพ่อก็ไม่ได้อยากเล่นตลอดนะครับก็คงเหมือนผมนั่นแหละคงไม่ได้ดูกันนะครับโอ้โห
五条，
ร้อยหนึ่งหายอย่างไว นะฮะเอาไปกันต่อก่อนเบ็ดร้อยถ้าร้อยแล้วก็อย่าทิ้งเพื่อนผมบอกมานะจ๊ะ ฮะ อืม
五条，三筒，
เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
五条，二条，
รอได้เลยอ่ะคอมเมนต์มาแล้วกันว่าโอเคไหมถ้าแบบว่า
二条，
ให้เพื่อนผมมาทำแทรกในช่องไม่ได้ไม่ได้อยู่ในช่องหลักนะอยู่ในช่องโคตรหยองตัวจริงเสียงจริงเท่านั้นนะครับ
五条。
เออจะเป็นการปั่นบาร์นะครับอันนี้อาจจะมีแบบแทบจะทุกวันละนะครับอืม ส่วนผมก็จะแทรกไปอาทิตย์ละคลิปสองคลิปเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห ไม่ work นะ ดูทรง มาจองทุนสองหมื่นนะครับ เออ ขอโทษนะเว้ยเพื่อนนะฮะ ทรงไม่ค่อยจะดีเลย ส่งกำลังใจให้กันหน่อยท่านผู้ชม
五条，
ไป โอ้โห กริบกริบเลยท่านผู้ชมนะครับ ไม่มีอีหยังเลย
二条，
มีเกมอยู่เว้ย สักฟรีเนาะ
东园一点红，五条，
白板，
二条，五条，
三倍，
东园一点红，
两倍，三倍，
三红，
两倍。
โอ้โห เหลือหมื่นเดียว แม่มันนี่ฮะ เอาแปดสิบได้ไหมวะหรือว่าเราไม่ถูกกับเบ็ดร้อย
这把嘛打么子来不是？东园一点红，
两倍，
东园一点红，
三倍，
五条，
มาลด bet ปุ๊บบิง big win เลย ลด bet ปุ๊บมี big win เลยท่านผู้ชม
红中
อุ้ยได้อีกเป็นไง
五条，
ได้ไหมเนี่ยคูณห้าเป็นไง
五条，红，
เป็นไง
东园一点红，
<coughs> สงสัยจะไม่ถูกกับ bet ร้อยจริงๆนะผู้ชม โว้ นายเนาะ
东园一点红，
两倍，
二条，
两倍，
เอา สวย
五条，
สวย
东园一点红，
สวย อืม คูณห้าหน่อยวะ
红中，两倍，
二条，
两倍，
全中，
โอ้ scatter สองตัว
东园一点红，
ยังไม่ได้เล่นฟรีเลยนะครับ
二条，
三倍，
五条，
两倍，
东园一点红，
两倍，前奏，三倍，
五条，
两倍，
东园一点红，
两倍，
โอ้โห คือ ไม่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพื่อนผมก็นั่งอยู่ข้างผมนี่แหละตอนนี้ท่านผู้ชม
二条，
ลุ้นไปด้วยกันอยู่นะเกรงพอกันนะท่านผู้ชม แล้วก็เวลาปรับวงปรับเบ็ดเนี่ย ผมไม่ได้ตัดสินใจอยู่คนเดียวหรอกนะ <laughs> เออ
东园一点红，
โอ้แต่ว่ารู้สึกว่า bet แปดสิบดีกว่า bet ร้อยจริงๆนะ เออ ไอตอน bet ร้อยนี่ดูดลงอย่างเดียวเลยนะครับ
两倍，三倍，
นี่ bet แปดสิบยังมีเข้ามีอะไรมีแบบซิกแซกเนี่ยเห็นไหมดูดิยังพอมีบ้างนะครับ แต่ไอ bet ร้อยนี่ไหลลงอย่างเดียวเลยนะครับ แทบจะไม่มี big win ด้วยมั้ง
两倍，
五条，
两倍，
东园一点红，
两倍，
五条，
三倍，
五
五倍，
条，
五倍，
东园一点红，
两倍，
二条，
两倍，两倍，两倍，
ตายแล้วโอ้โห
东园一点红，
两倍，
เราจะกลับไปสู้ bet ร้อยว่างั้น พายกระซิบ กระซิบหูผมมาตอนนี้นะครับ กลับไป bet ร้อยกลับไป bet ร้อยว่างั้นอะจัดให้ตามเจ้าของยศ ไป เฮ้ย
两倍
ไอ้เชี่ยนี่รู้เยอะ <laughs>
两倍，
เฮีย
四倍，六倍，两倍，
โดนหลอกแล้ว โดนหลอกแล้ว อย่าว่า สวย อุ้ย ดอกนี้ขาดตัวเดียว
东园一点红，
เฮ้ย มีวายเว้ย คูณหกมีแน่นะผู้ชม คูณสิบมาไหมมาอยู่แล้ว โอเค อืม อย่างน้อยก็พันสองพันไม่ big win ให้สักแตกเลยวะ ไม่มีสักแตกก็ไม่มี โอ้โห จบเลย โอ้ ได้ไหม นิดนึง โอ้โห ยากแล้วนี้ อุ้ย วายคู่คูณสิบ มานะครับ กลับมาที่สองหมื่น โอเค ยังดีวะ คืนทุนวะพี่ชาย จัดไปครับพี่ชายนายเจล <laughs> แท็กมือสักหน่อย โอเค โอเคคืนมางี้เอาจริงนะพายกระซิบส่งมาแล้ว โอเค จัดไปครับ <laughs> สองร้อย มาเฮ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูก่อนมึงดูก่อน มาไม่มามึงดูก่อน คูณสิบ อืมใจเพื่อนใจเย็นเพื่อน เบ็ดสองร้อยก็จริงนะฮะ แต่หมุนทิ้งก็ไม่ไหวเหมือนกัน
四倍，
ใจเย็นเพื่อนคูณสิบเพื่อนจัดไปครับพี่ชายนายเจล โอเค ปาดปาดโอเคสองเจ็ดสองเจ็ดบวกมาแล้วเจ็ดโอเค ยิ้มคลิก กูไม่ได้คลิก โอเคมีวายคู่ครับคูณสี่ก็พอได้ลุ้น โอเคมีวายขอได้ไหมตัวนั้นอ่ะ เห็นใช่ไหมมันเรียกว่าตัวอะไรวะ ไม่วายคู่เลยถ้าลงเนี่ยตรงเนี้ย ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง โอเค
一点红。
จัดไปพี่ชายนายเจลสามหมื่นมาเพื่อน เลิกโอเคได้ โอ้โอเคได้ถอนนะท่านผู้ชมนะครับแล้วก็โดนสั่งเลิกแล้ว เอ้าโทษโทษ กดหยุดไม่ทัน โอ้ไม่เป็นไรนะประมาณร้อยกว่าบาทเองแหมซีเรียสไปนะฮะโอเคได้ละ
等我諗下先。
ไอ้เหี้ยนี่มันเอาเรื่องไปยืมยุทธเล่นรอบบ่ายได้ไหมเอาทุนให้ <laughs> โอเคนะครับผมอ่ะยินดีกับมึงด้วยแล้วกันนะฮะจ้ะสุดยอดเลยเฮียเอ้ยคือแบบ bet ร้อยเข้าฟรีหนึ่งคลิก
爽快啲啦，蚊都瞓啦。
bet สองร้อยเข้าฟรีหนึ่งคลิกไอ้เหี้ยนี่ของแท้วะเอออ่ะไปเจอกันนะผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
乜鬼嘢啊？走晒我啲脷。
เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปเจอกันทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับ